นี่แหละครับ งานพ่อใหญ่สายเด้อนี่ก็ได้เรียนนายกเพิ่นแล้วล่ะครับ เอ่อเรียนนายกเพิ่นแล้วเรียนเรื่องไฟส่องสว่างเสียนะครับเนาะ พ่อใหญ่สายก็เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบชาวบ้านก็ว่าหลอดใดบ่ฮุง หลอดไฟส่องสว่างหนทางบ่ฮุง บอกพ่อใหญ่สายพ่อใหญ่สายก็แจ้งทางนายกเพิ่นครับพี่น้อง เอ่อนี่งานพ่อใหญ่สายครับเอ่อน้ำบ่ไหลไฟบ่สว่างก็ได้บริการพี่บริการน้องแล้วครับพี่น้องอันนี้รถ องค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขครับตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพธิ์ตากจังหวัดหนองคายเด้อ อันนี้สร้างมื้อนี้ช่วง อาทิตย์เบื้องนึงนี่ฝนตกครับพี่น้องไฟส่องสว่างไฟไฟตามลายทาง เสียทั้งสิบหลอดครับพี่น้องพ่อใหญ่สายก็เลาะเบิ่งเมื่อคืนนี่ครับ เลาะเบิ่งเมื่อคืนนี่ก็รายงานทางนายกเพิ่นให้สร้าง ออกมาสอบมาแล้วครับมาแล้วเด้อสร้างมาสอบแล้วครับพี่น้อง เอ่อมันเสียก็จะได้แจ้งแบบนี้แหละครับพี่น้อง เอ่อเรื่องก็ คือเรียนไปเรียนนายกก็คือเรื่องไฟส่องสว่างเสียครับเรียนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขครับ นายกให้ช่างมาซ่อม ไฟให้ด้วยเออ ก็เรียนแบบนี้ครับพี่น้อง นี่แหละครับงาน บริการประชาชนบริการชาวบ้านก็คือรถอบตรถปภเลยครับพี่น้องซ่อมไฟน้ำบ่ไหลไฟบ่สว่างก็ต้องแก้ไขนะพี่น้องเนาะ เอามีอำนาจอยู่ไสก็ต้องมีความรับผิดชอบอยู่หมองหันนะพี่น้องแม่นบ่ พ่อใหญ่สายก็ดูแลตามอัตภาพตามความเป็นจริงครับพี่น้อง นี่แหละครับสร้างก็ยังอยู่เสริมอยู่ครับ อันนี้รถบริการนะพี่น้องเด้อ
สายกาวถึงว่าน่ะ
เจ้าหน้าที่ซ่อมมา สวัสดีครับสร้างครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสร้างมาจากคนครับนี่
มาสองครับผม
สองแบ่งไปหลายบ้านบ่ครับหรือไปแต่ละจุดบ้านชุดเดียวบ่ครับนี่
หลายบ้านครับวันนี้หลายบ้าน
มื้อนี้หลายบ้านนะครับเนาะ ครับ คนทางผู้หนึ่งรถไฟหลายจุดนะพี่น้องเด้อ คนทางในเครื่องบรรซ่อมอยู่พ่อใหญ่สายรอเบิ่งเมื่อคืนนี่สิบจุดครับ นั่นแหละครับพี่น้องพ่อใหญ่สายก็ทำตามหน้าที่แล้วครับเนาะน้ำบ่ไหลไฟบ่สว่างก็ รายงานนายกไปเอออันใดบ่ดีก็แก้ไข ตามอัตภาพนะพี่น้องเนาะ อันนี้สร้างคนมาซ่อมแก้ไขแล้วนะครับเด้อพี่น้องเด้อชาวบ้านของเขา วันนี้ก็บ่มีหยังดอกพ่อใหญ่สายก็เล็กๆน้อยๆครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ